ครับพี่น้องเก็บถั่วก็เสร็จแล้วครับ ก็มาดูแตงครับ ดูแตงที่ เขาขึ้นเองครับ พี่น้องมีสองเถาเนาะ เถาละ2ลูก3ลูกครับ ก็ได้กินอยู่เรื่อยๆพี่น้องวันนี้ก็ได้2ลูกครับ2ลูก อันนี้สุกแล้วพี่น้องอันนี้ยังครับตอนนี้เก็บเลย เพราะว่า ใบ มือเขาเหลืองแล้วครับ ใบเล็กๆที่ติดเขาเรียกใบอะไรพี่น้อง ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน บอกไม่ถูก <laughs> นี่ครับ ใบเนี่ย ครับพี่น้อง ก็คือ ส่งสัญญาณว่าจะหลุดปากปิงครับจะสุก เนาะ ครับวันนี้ ลุงศรีก็ได้ แตงได้ถั่วครับ กลับบ้าน อย่างสบายใจและพี่น้องครับ เสร็จงานแล้วก็ต่องานปลูกต่อครับผม ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ติดตามลุงศรีลุยสวนอยู่ ตลอดนะครับผมขอบคุณมากครับ